สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Cookie Run ครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ คอมโบโบนัสของในคุกกี้แต่ละตัวนะครับไล่มาตั้งแต่ช่วงซีซั่นแรกนะครับ ส่วนมากนะครับคุกกี้กับเพชรเนี่ยมันจะคู่กับเพชรของมันเองเป็นส่วนมาก แล้วก็จะไม่มีคู่กับตัวอื่นครับ แต่มาถึงซีซั่นที่สี่เนี่ยครับที่เทียบเท่ากับขาเข้านะครับ ก็คุกกี้เนี่ยสามารถคู่กับเพชรได้หลายตัวมากเลย มีบางตัวที่คู่ได้หลายตัว มีบางตัวที่คู่ได้แค่ตัวสองตัวนะครับ ก็อย่างเช่นเชอรี่เนี่ยครับ เนี่ยครับ มันคู่ได้กับถังไม้โอ๊กด้วยเนี่ย เมื่อทำลายสี่ขวาจะได้คะแนนพิเศษนั่นเอง แต่ว่าคนอ่าส่วนคนส่วนมากนะครับ จะรู้ว่าเชอรี่คู่กับเพชรของมันเท่านั้นครับ แต่อย่างอื่นเนี่ยจะไม่รู้ครับ เนี่ยคนคนส่วนมากเนี่ยจะรู้แค่ตรงนี้ครับ อย่างถังไมโอ๊กเนี่ยบางคนไม่รู้ครับ หรือว่าส่วนมากเนี่ยจะไม่รู้เพราะว่าในเกมครับไม่มีการบอกอะไรเลยครับ เราต้องหาข้อมูลกันเอาเองนะครับ ในเกมไม่มีกำกับไว้นั่นเอง ส่วนมากคนที่ไม่รู้ combo เนี่ยก็จะเสียเวลาในการหาอย่างเงี้ยสมมติเอ้ยเชอรี่คู่กับอะไรได้บ้างสมมติเรามีแค่อ่ะมีแค่เพชรนี้อ่ะ อ่ะไม่ได้ฮะเราก็มาเลื่อนดูอีกลองอันนี้ล่ะก็ไม่ได้อีกอ่ะโอ้ย เสียเวลามากเลยใช่ไหมครับ อันนี้ก็ไม่ได้เห็นไหมครับ ก็ถ้าใครรู้ข้อมูลเนี่ยก็จะได้เปรียบครับ ตรงนี้ไม่ต้องไปเสียเวลาหานั่นเองครับ นี่ก็ไม่ได้ครับ อันที่ถูกต้องก็คือเป็นสปอตไลท์นะครับ ยังคู่กันได้ครับ เห็นไหมครับ จะได้ลดพลังงานช้าลง สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย โอเค ก็ประมาณนี้นะ ปัญหาหลักก็คือของส่วนมากจะเป็นมือใหม่หรือว่าคนที่ไม่ค่อยได้เล่นอ่าเล่นไม่บ่อยนะครับ จะไม่ค่อยรู้ combo นั่นเอง ส่วนมากจะรู้แค่ combo หลักๆ ก็คือ combo ที่มันมากับเพชรของมันนั่นเองอ่ะ ประมาณเนี้ย มาวันนี้ครับ คลิปนี้ครับผมจะมาแนะนำตารางการอ่า combo ต่างๆนะครับ ก็คือทำโดยพี่คิมเดวิลเหมือนเดิมครับ สไตล์พี่คิมนะครับ ก็ขอบคุณพี่คิมมาณที่นี้ด้วยครับ ที่มาทำเอกสารให้เราแบ่งปันดูกันนะครับ โดยเราจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาเลือก combo แบบเมื่อกี้ ตอนแรกเลยนะครับ เราเดี๋ยวผมจะ ดาวน์โหลดลิงก์นี้ไว้ให้ครับ เป็น media file นะครับ เดี๋ยวผมจะแนบ ลิงก์นี้ไว้ใต้คลิปนะครับ ทุกคนสามารถดาวน์โหลดได้ครับ สมมติผม เมื่อได้ลิงก์นี้เปิดขึ้นมาจะขึ้นหน้าประมาณนี้นะก็กดดาวน์โหลดนะครับตึ๊บประมาณนี้สมมติดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ผมดาวน์โหลดมาแล้วแหละ ก็กดถ้าเป็น Android ก็กดที่ไฟล์ส่วนตัวนะครับ แล้วก็ขออภัยครับ เดี๋ยวเอาตั้งแต่แรกนะ กดที่ไฟล์ส่วนตัว แล้วก็กดที่ทั้งหมดครับ แล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็เลือก combo นะครับ combo ที่เลือกเมื่อกี้ที่โหลดมาเมื่อกี้ นี่ครับ หน้าตามันจะเป็นประมาณนี้ครับ สมมติว่าดาวน์โหลดเสร็จมาแล้วนะเนี่ย นี่ครับ หน้าตามันจะเป็นประมาณนี้ เราสามารถขยายได้เห็นไหมขยายได้นี่มือถือผมไม่ได้ไม่ได้เอาเข้ามาใกล้ครับ อันนี้ผมขยาย เห็นไหมครับ ขยายแล้ว ภาพไม่แตกเลยครับ ผมชอบมากเลยเพราะว่าไฟล์ที่ดาวน์โหลดก็ประมาณเมกกว่าๆเองครับ ถือว่าเป็นไฟล์ที่ไม่ใหญ่แล้วก็ดูครับ มีคุกกี้ตัวที่อยู่ในอนาคตที่ที่ยังไม่เข้าในไลน์ Cookie Run นะครับ อันนี้ ก็เราสามารถรู้ข้อมูลได้ก่อนนั่นเองครับ ว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างเนี่ยเนี่ยผมยกตัวอย่างนะครับ ก็ขอข้ามไปก่อนแล้วกันสำหรับ Cookie Run ในขาเข้านะครับ ก็มาดูกันครับว่าในแต่ละตัวเนี่ยเนี่ยดูสิครับ ตัวโซดาคู่ได้แค่ตัวเดียวครับ อย่างตัวชีสเค้กก็ได้แค่ตัวเดียว เรามาดูแวมไพร์ครับ คู่ได้สองตัวเนี่ยกระเทียมนี่เขาคงทำมาขำๆครับเนื่องจากแวมไพร์มันในชีวิตจริงแดคูล่ามันไม่ชอบกระเทียมนั่นเองครับ มันเลยทำ combo มันให้ห่วยขึ้นดูสิครับลดพลังเร็วขึ้นใครอย่าไปใช้เนี่ยแถมความเร็วพื้นฐานก็มากขึ้นก็มีโอกาสชนโอ้ยมาดูนี่สิดูคุกกี้นักแพ้ธาตุเห็นไหมครับ มันคู่ได้ถึงสี่ตัวนะนั่นเองครับไอ้สองตัวบนเนี่ยมันเป็นเพชรของมันอยู่แล้วครับ ส่วนสองตัวล่างเนี่ยถ้าใครไม่เคยเล่นเนี่ยไม่รู้แน่นอนครับ เพราะว่าเกมมันไม่บอกมันไม่กำกับมาครับ อย่างคุกกี้นักแปรธาตุคู่กับลูกเต๋าครับ ความเร็วจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ไม่น่าใช้ แต่เมื่อคู่กับหิ่งห้อยครับโอ้ยน่าสนใจมากครับ เพิ่มคะแนนเยลลี่ทุกชนิดถึง สามร้อย คะแนนนั่นเอง อันนี้ขอข้ามไปนะครับ อันนี้เป็นตัวที่ยังไม่มาในไลน์ Cookie Run อ่ะดูครับ เจ้าคุกกี้อ่าหนวดเนี่ยครับจำชื่อมันไม่ได้ละ มันสามารถ คู่กับเพชรค้างคาวเพลิงได้ครับ จะได้ เพิ่มคะแนนเยลลี่วิญญาณถึง สองหมื่น ครับ ส่วนมากอ่ะคนส่วนมากจะรู้ว่าเจ้าหนวดเนี่ยคู่กับเทียนนะครับ นั่นเอง อันนี้ขอข้ามครับ เป็นของขาเข้าครับ ดูคุกกี้น้ำตาลหิมะนะครับ คู่ได้ถึงสี่เพชรเลยเห็นไหมครับ คนส่วนมากก็รู้แค่ตัวแรกนั่นเองใช่ไหมครับ คุกกี้น้ำตาลหิมะต้องคู่กับลูกแก้วหนวดเนี่ย คนส่วนมากจะรู้แค่นี้ครับ แล้วมันคู่กับอย่างอื่นได้ด้วยอย่างสปอตไลท์ก็คู่คู่กับสปอตไลท์ได้ได้คะแนนเยลลี่เกล็ดหิมะเพิ่มขึ้น สองพันห้าร้อย คู่กับเพชรบิสกิตสหารได้ลดพลังงานช้าลง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คู่กับเกล็ดหิมะของราชินีสเก็ตเนี่ยได้คะแนนเยลลี่เกล็ดหิมะถึง สองพัน ส่วนตัวนี้นักดนตรีขอข้ามไปแล้วกันเพิ่งรีวิวไปหมาดๆครับ ดูเชอรี่ครับ โอ้โห คู่ได้ทั้งห้าตัวนะครับ แต่ว่าตัวที่ตัวนี้ครับยังไม่เข้าไทยก็ไม่เป็นไรครับ ดูเชอรี่ครับคู่กับกล่องลูกบาศก์ได้ด้วยเนี่ย อันนี้เมื่อกี้ผมไม่ได้รีวิวมาคู่กับกล่องลูกบาศก์แล้วจะได้คะแนนเยลลี่หมีสีเหลืองเพิ่มขึ้นนะครับ สปอตไลท์ไม่ใช่สปอตไลท์ครับล็อกสตาร์สามารถคู่กับไอ้ไอ้เพชรนี่ได้ด้วย โอ้โห เพิ่งรู้เลยเนี่ย เพิ่งรู้จริงๆนะเนี่ย อ่า fairy สามารถคู่กับดาวได้ด้วย จะได้คะแนนเยลลี่สีเหลืองเพิ่มขึ้น ดูครับพ่อมดครับ มีหลายอันเลยที่ผมไม่รู้ครับ ก็คือพ่อมดกับเทียนเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันได้พลังงานลดช้าลงเนี่ย ถ้าผมไปหาเองนี่ตายครับ บอกเลยครับต้องเลื่อนไปเลื่อนมาแบบนั้นเสียเวลาพ่อมดคู่กับสปอตไลท์เนี่ยได้คะแนนทำลายสี่ขวาง สองหมื่น ครับ อันเนี้ยตารางเนี้ยบอกกล่าวคือมันเหมาะสำหรับผู้เล่นที่หน้าใหม่หรือว่าไม่ค่อยไม่ค่อยได้ติดตามเกมนี้แบบกระชั้นชิดนั่นเอง ก็คือไม่ค่อยได้รู้ข้อมูลนั่นเอง ก็ถ้าโหลดโหลดไอ ไอตารางอันนี้ไปดูครับ สามารถเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลานั่นเอง ไม่ต้องเสียเวลาไล่ดูว่าตัวนี้จะมี combo นั้นไหม มี combo นี้ไหม ดู Devil ครับ Devil เนี่ยเมื่อคู่กับเพชรหัวใจนะครับ ได้คะแนนวิ่งผ่านสีขวางถึง สามหมื่น ต่อชิ้นนะครับ อันนี้เด็ดมากเลย Devil ตัวเนี้ย ก็คือส่วนมาก Devil เนี่ย เพื่อนๆจะรู้แค่คู่กับเพชรของมันเนี่ยตัวบทค้างคาวเพลิงเนี่ย ดูคู่กับเพชรของมันได้คะแนนแค่ เจ็ดพันห้าร้อย ครับห่วยห่วยกว่าคู่กับเพชรหัวใจอีก แล้วใครจะใช้มันนะจริงไหมครับ <laughs> โอเค เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้แหละผมพูดแค่ตัวหลักๆนะครับ อืม ก็เนี่ย ดูสิโจรยังคู่กับเพชรของเชอรี่ได้ด้วยเนี่ยครับ จะได้คะแนนเมื่อผ่านสีขวางถึงหกร้อยแต้มครับ อันนี้ตอนโจรเป็นวิญญาณก็สามารถวิ่งผ่านสีขวางได้นั่นเองก็จะได้คะแนนจากตรงนี้ไป เห็นไหมครับ บางตัวมันคู่ได้แค่ตัวเดียวอย่างซอมบี้อ่ะคู่ได้แก่สมองของมัน อัศวินครับคู่กับตัวนี้น่าสนใจครับ คู่กับหิ่งห้อยได้ความเร็วพื้นฐานเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้น่าจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอน อ่า ตอนเก็บลูกไฟครับ อันนี้พี่คิมน่าจะลืมใส่ก็ขออภัยนะครับ มีมันมีผิดพลาดบ้างก็เล็กน้อยนะ ไม่เป็นไร ไอ้ไอ้ตรงเมื่อกี้คนไม่ค่อยได้ใช้มั้งครับ โอ้ดูสเก็ตบอร์ดคู่ได้ทั้งสี่อย่างนะครับ แล้วใครจะใช้มันเนี่ยเร็วขนาดนี้ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือ เนี่ยเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้ไปฟรีๆครับ พี่คิมไม่ห่วงแต่อย่างใดครับ ทำเอกสารมาเพื่อให้เพื่อนๆชาว Cookie Run ไปใช้ประโยชน์นะครับ ก็ขอบคุณพี่คิมมาณตรงนี้ด้วยครับ ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันเนี่ยว่าเนี่ยพ่อมดเนี่ยมันคู่กับสปอตไลท์แล้วได้คะแนนทำลายเนี่ยผมเพิ่งรู้จริงๆนะเนี่ย แล้วไอ อย่างอื่นอีกครับ เช่นเงี้ย เชอรี่คู่กับกล่องลูกบาศก์นี้ผมก็ไม่รู้ครับ หรือว่าตัวนี้คู่กับสปอตไลท์ผมก็ไม่รู้เนี่ยเพิ่งมารู้เมื่อกี้ครับที่เปิดเนี่ยนั่งเปิดเพิ่งรู้เมื่อกี้ครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากมีแค่นี้แหละครับ ก็คือมาแนะนำตารางให้เพื่อนๆดูเพื่อที่จะสะดวกในการเลือกคอมโบโบนัสนั่นเองครับ ก็คือ เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่ส่วนมากจะมีคุกกี้กับสัตว์เลี้ยงไม่ครบนะครับ ก็จะสามารถมาดูได้ครับว่าเฮ้ยไอของที่เรามีเนี่ยมันมันคู่กับตัวตัวไหนได้บ้างอะไรเงี้ย ก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากนะตรงนี้ครับ ผมว่า ก็ขอบคุณอีกครั้งขอบคุณบ่อยเหลือเกินผมเนี่ย <laughs> ขอบคุณพี่คิมมากเลยครับ ก็ขอให้พี่คิมอ่าประสบแต่ความเจริญดีงามอะไรประมาณนี้ <laughs> โอ้ยโอ้ยพออะไรของผมเนี่ยตลกจังเลย ก็ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็ประมาณนี้นะขอขอให้อ่า เล่น Cookie Run อย่างสนุกครับ ต่อจากนี้ครับ เรามีข้อมูลแน่นแล้ว โอเคนะครับ สวัสดีครับ